มาดู ตู้เย็นเครื่องนี้กันครับ อาการลูกค้า แจ้งมาว่า ไฟเข้า แต่ไม่เย็น ยี่ห้อซันโย พอดีผมก็เช็คแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน คือไฟเข้าแต่ไม่เย็น มาเสียบปลั๊กดูก่อนครับ ว่า คอม คอมจะทำงานไหม อ้าว คอมทำงานครับ แต่เสียงเบามากครับ ได้ยินไหมครับ คอมทำงานนะครับ ถ้าคอมทำงานแสดงว่า ดีเลย์ที่อยู่ตรงนี้ ดีเลย์ ไม่เสีย แล้วก็เทอร์โบสตัตไม่เสีย เทอร์โบสตัต เทอร์โบสตัตจะอยู่ตรงนี้นะครับ เทอร์โบสตัต ไม่เสียนะครับ และทำไมถึงไม่เย็น เดี๋ยวจะให้ดูครับ อาการ มันไม่เย็น เพราะอะไร ดูนะครับ ถอดปลั๊ก แล้วเสียบปลั๊กใหม่ เห็นไหมครับ เงียบ คอมไม่เดินแสดงว่าคอมเสีย มาดูอีกเครื่องครับจะถ่ายอีกเครื่องให้ดู อีกเครื่องครับ ถอดปลั๊กก่อน อันนี้ที่อีกเครื่องที่คอมไม่เสีย เราเสียบปลั๊กเครื่องเดิน เครื่องเดินครับ ได้ยินเสียงไหมครับ แล้วมาลองถอดปลั๊กใหม่ แล้วเสียบคืนไปใหม่ นะครับ เครื่องเดินครับ คือเราเสียบปลั๊กมันต้องเดินทันทีครับ ก็แสดงว่า คอม ตัวนี้เสียครับ คือ คอมเดินครับ แต่มันก็เสียได้เหมือนกันครับ เวลาเราถอด แล้วเสียบใหม่ ธรรมดามันต้องเดินทันที อันนี้มันเงียบสนิท แสดงว่าคอมเสียนะครับ เครื่องนี้ ของอะไรของซันโย ครับเครื่องนี้ คอมเสียนะครับ